One News ตรงไปตรงมา
ก็คือกดดอกจันครับ 471 ดอกจัน 17 สี่เหลี่ยมนะครับนี่เรามีให้ดูเลย กดตามนี้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย ดอกจัน 471 ดอกจัน 17 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่า
อย่างที่บอกกันทุกวันก็คือสมัครตอนนี้เรารุ้นรับรางวัลด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะมี
ครับ
iPhone 6 เดือนละ 1 รางวัล แล้วก็ Gift Voucher จากเซ็นทรัลดีกว่า 50 รางวัลครับ
ครับ
สำหรับ 2 เดือนที่ผ่านมาเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายน
ครับ
ครับ
ผู้โชคดีที่สมัคร SMS ข่าว One News ได้รับ iPhone 6 แหม
ได้แล้ว2 คน
ได้แล้ว 2 คน
ได้แล้วครับ
เดือนละ 1คน
นะคะ เดือนละ 1คนวันนี้มารับแล้วค่ะ
ครับ
2 คนมารับเมื่อช่วงบ่ายนี้เอง
ฮะ อ่
ใช่ครับ
มาเจอกันก็ต้องถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วย
า
รับไปแล้ว
นี่
รับจริงๆค่ะ iPhone 6 นะคะ
ครับ
คนแรกคือเป็นผู้โชคดีของเดือนตุลาคม
ครับ
คุณธนาพลธนา บุพคนค่ะ
ครับ
ครับ
นะอันนี้คนที่2ค่ะ คุณทิพวรรณประสบอัครกิจ ผู้โชคดีประจำเดือนพฤศจิกายน มาจากนครราชสีมา
โอ
มารับ iPhone เลยนะครับ
้
ชวนเพื่อนมาด้วย
ครับ
4 คนมารับด้วยนะ
ครับ
ครับนี่แหละฮะ
ค่ะ นะ
เพราะว่าข่าวค่อนข้างจะไวดีกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงอย่างเงี้ยฮะตอนแรกรู้สึกแปลกใจว่าเราไม่เคยมีดวงทางนี้อะไรเงี้ยฮะก็ได้เป็นครั้งแรกที่ได้ของรางวัลใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ยฮะก็รู้สึกดีใจครับผม One News ก็คือเป็นแหล่งข่าวหนึ่งที่ค่อนข้างจะ ส่งข่าวมาแบบกระชับแล้วก็ค่อนข้างจะไวกว่าแหล่งข่าวอื่น แล้วก็ ข่าวค่อนข้างมีความแม่นยำก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนลองใช้ดูครับผม
คือข่าวค่อนข้างตรงแล้วก็ข่าวค่อนข้างเร็วอะค่ะ ก็เลยเลือกใช้บริการนะคะที่เขาโทรมาครั้งแรกก็รู้สึกงงว่าเฮ้ยใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเขาก็ย้ำจริงๆว่าเอ้ยพี่ไม่ดีใจเหรอคะได้ iPhone 6อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ๋อได้ iPhone 6เหรอก็เลยดีใจอะค่ะค่ะก็อยากให้ทุกๆคนนะคะมาสมัครรับข่าว SMS One News เพราะว่าข่าวที่ได้อะค่ะค่อนข้างตรงแล้วก็ค่อนข้างรวดเร็วแม่นยำอะค่ะ ค่ะก็อยากเชิญให้ทุกๆคนมาใช้บริการ SMS One News ค่ะ
อ่าก็
ขอบคุณคุณธนาพลและคุณทิพวรรณนะ
ครับ
ครับ
ฮะ
คะที่สมัครเป็นสมาชิก SMS ข่าว One News
อืม
คุณผู้ชมก็สามารถโชคดีแบบนี้ได้
ใช่แล้วครับก็มารับที่ข่าว One News ของเราที่ตึกแกรมมี่เนี่ยแหละ
ค่ะ
ได้เจอพวกเราด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ดีกว่าได้ iPhone 6 อีกเจอเราเนี่ยโอ้โห
ก็คงอยากเจอแหละ
นะเพราะฉะนั้นก็สมัครกันเข้ามาเยอะนะ
ค่ะ
ครับ
ครับลุ้นรับรางวัลด้วยนะครับ
ครับ
One News ตรงไปตรงมา